สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อสำรวจเนื้อหากันจากหนังสือเล่มหนึ่งครับ Kubera Mantra Magic Bringing the Wealth Guardian into Your Life
ค่ะ ของ Adolf Maliach นะคะ
ใช่ครับ ซึ่งก็จะเน้นเรื่องมนต์กุเบร่าโดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ คือข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยก็จะเจาะไปที่องค์พระกุเบร่าเลยค่ะ ในฐานะเทพแห่งความมั่งคั่ง ตามความเชื่อฮินดูนะคะ
ครับ
แล้วก็มีบทบาทเป็นผู้พิทักษ์ทรัพย์สิน แล้วก็เอ่อเจ้าแห่งเหล่าภูตผีด้วย ที่สำคัญคือมีการรวมรวมมนต์ต่างๆ ไว้เยอะมาก ที่เขาอ้างว่าช่วยดึงดูดโชคลาภความสำเร็จได้ค่ะ
อืม เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองกลั่นเอาแก่นความคิดสำคัญสำคัญจากหนังสือเล่มนี้ดูนะครับ ว่าตามเนื้อหาเนี่ย พระกุเบร่าคือใครทำไมมนต์ถึงสำคัญ แล้วก็มีวิธีปฏิบัติยังไงบ้าง ตามที่ผู้เขียนเขานำเสนอไว้นะครับ
ค่ะ
ลองเริ่มกันที่ความสำคัญของพระกุเบร่าก่อนเลยเป็นไงครับ ดูเหมือนเอ่อตามตำรานี้ท่านมีบทบาทสำคัญมากๆเลย
ใช่ค่ะ ในหนังสือเนี่ยยกท่านให้มีความสำคัญด้านการเงินความมั่งคั่งเนี่ยเทียบเท่าพระแม่ลักษมีเลยนะคะ
โอ้ ขนาดนั้นเลย
ค่ะ เป็นทั้งเทพแห่งทรัพย์ เป็นผู้พิทักษ์ แล้วก็ยังเป็นแบบว่าเจ้าแห่งยักษ์และยักษินีด้วยค่ะ การบูชาก็มีมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ยุคพระเวทเลย แล้วก็ยังเจอในศาสนาพุทธศาสนาเชนด้วยค่ะ
อ๋อครับ
แต่รายละเอียดอาจจะต่างกันไปบ้างนิดหน่อยค่ะ
ที่น่าสนใจคือเหมือนผู้เขียนเขาจะอ้างด้วยว่า ที่มนต์เหล่านี้ยังอยู่เนี่ย เพราะมันให้ผลจริง อิงจากประสบการณ์ส่วนตัวเขาเองที่เคยลำบากมาก่อน
ใช่ค่ะ อันเนี้ยเป็นประเด็นที่หนังสือเขาเน้นเหมือนกันค่ะ คือนำเสนอว่าการที่ความเชื่อหรือการปฏิบัติเนี้ยมันสืบทอดมาได้ ก็เพราะว่ามันใช้ได้ผลนะคะ
อืม
ซึ่งผู้เขียนก็เอาประสบการณ์ตัวเองมายืนยันตรงนี้ทำให้มนต์พวกเนี้ยถูกมองเหมือนเป็นเครื่องมือที่เอ่ออาจจะจับต้องได้มากขึ้น ไม่ใช่แค่ความเชื่อลอยๆ ค่ะ ตามมุมมองในหนังสือนะคะ
เข้าใจครับ พอพูดถึงมนต์เนี่ยโหในข้อมูลคือมันเยอะมาก มีความหลากหลายจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่แบบปลดล็อกโชคลาภไปจนถึงตามหาสมบัติที่ถูกฝังไว้เลย
ใช่ค่ะ เยอะมาก
ทำไมมันถึงต้องมีมนต์ที่เฉพาะเจาะจงขนาดนี้ล่ะครับ ตามแนวคิดของหนังสือเล่มนี้
ข้อสังเกตอย่างหนึ่งจากในตำรานะคะ คือเขาจะแบ่งมนต์ตามปัญหาที่แบบว่าค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ
อ๋อครับ
มีทั้งมนต์สำหรับแก้กรรมเก่าที่เชื่อว่ามาขวางโชคลาภเรา หรือมนต์ที่ช่วยเปิดทางความมั่งคั่ง ที่มันอาจจะถูกปิดกั้นอยู่อะไรแบบนี้นะคะ
ครับครับ
มันก็สะท้อนแนวคิดพื้นฐานในหนังสือนะคะว่า ความมั่งคั่งไม่ใช่แค่เรื่องหาเงินอย่างเดียว แต่เป็นการจัดการกับอุปสรรคที่อาจจะมองไม่เห็นด้วย
อืม เหมือนมีมนต์เป็นเครื่องมือแก้ปัญหาที่ต่างกันไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ละปัญหาก็อาจจะมีมนต์เฉพาะของมันไป
ทีนี้พอมาดูวิธีปฏิบัติ อันนี้ก็โหละเอียดมากเหมือนกันนะครับ ทั้งเวลา ทิศทาง อุปกรณ์จำนวนครั้งที่สวดนี้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นครั้งเลย
ใช่ค่ะ ละเอียดจริง
การเน้นรายละเอียดขนาดนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับหลักการในหนังสือบ้างครับ
ๆ ค่ะ วิธีการที่ระบุในตำรานี่คือ มีความเฉพาะเจาะจงสูงมาก ๆ เลยค่ะ ทั้งเรื่องเวลาที่เป็นมงคล อย่างข้างแรม วันเพ็ญหรือวันสำคัญทางดาราศาสตร์อย่างวันหมายยันวสันตวิสุวัต
ครับ
ทิศทางที่ต้องหันหน้าจำนวนการสวดที่มักจะเป็นเลขมงคลอย่าง หนึ่งร้อยแปด หรือบางทีเป็นหลักหมื่นเลยนะคะ
อืมอืม
แล้วก็การใช้อุปกรณ์เฉพาะ เช่น วัตถุที่เป็นทองคำผ้าสีต่างๆ เทียน ดอกไม้ เนยใส หรือแม้แต่สถานที่อย่างต้องไปทำใต้ต้นไม้ใหญ่ หรือในสุสานก็มีค่ะสำหรับบางมนต์
ในสุสานเลยเหรอครับ
ค่ะ มีระบุไว้ในบางมนต์เหมือนกัน สิ่งเหล่านี้มันก็ชี้ให้เห็นถึงความเชื่อในเอ่อพลังของความแม่นยำในพิธีกรรมอะค่ะ ตามที่หนังสือนำเสนอว่าการทำตามขั้นตอนเป๊ะๆเนี่ยคือหัวใจสำคัญเลย
แล้วเรื่องความต่อเนื่องล่ะครับ ที่บอกว่าต้องทำติดต่อกันหลายสิบวัน ถ้าหยุดคือต้องเริ่มใหม่หมดเลย อันนี้ดูโหดเหมือนกันนะครับ
ประเด็นนี้ถูกย้ำบ่อยเลยค่ะในหนังสือ คือเน้นว่าความต่อเนื่องมันเหมือนเป็นบทพิสูจน์ ความมุ่งมั่น ความศรัทธานะคะ การที่ต้องเริ่มใหม่ ถ้าหยุดไปก็เหมือน สะท้อนแนวคิดว่าพลังของมนต์จะเกิดผลได้ ก็ต้องอาศัยความสม่ำเสมอวินัยจริง ๆ ค่ะ
พอจะยกตัวอย่างมนต์ที่น่าสนใจที่มันสะท้อนความเฉพาะเจาะจงมากๆ สักอันสองอันได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อย่างเช่น มนต์เพื่อปลดล็อกโชคลาภและความมั่งคั่ง อันนี้คือต้องสวดถึง หมื่น จบเลยนะคะ
หมื่นจบ
ใช่ค่ะ ต่อหน้าวัตถุที่เป็นทองคำที่คลุมด้วยผ้าสีเหลือง แล้วพอทำเสร็จก็ต้องเอาวัตถุทองคำนั้นไปบริจาคให้คนยากจนพร้อมกับอาหารด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับ มีเงื่อนไขต่อท้ายอีก
ใช่ค่ะ หรืออีกอันนี้น่าสนใจคือมนต์ค้นหาสมบัติที่ถูกฝังไว้ อันนี้ให้สวดร้อยแปดจบ แล้วก็เอามือขวาแตะพื้นทำแบบนี้สามคืนติดต่อกัน
แค่นั้นเหรอครับ แตะพื้นสามคืนแล้วจะจะรู้ที่ซ่อนสมบัติเลย
ตามตำราเขาเชื่อแบบนั้นค่ะ ว่าการทำแบบนี้จะทำให้เกิดเอ่อเหมือนญาณหยั่งรู้ขึ้นมาว่าสมบัติมันซ่อนอยู่ตรงไหน
อ๋อ คือตำราไม่ได้อธิบายกลไกอะไรซับซ้อน แต่เป็นเรื่องผลจากพลังมนต์กับญาณทัศนะไปเลย
ใช่ค่ะนำเสนอในลักษณะนั้นเลยค่ะ เป็นเรื่องความเชื่อแล้วก็ประสบการณ์ที่อาจจะเหนือธรรมชาติหน่อย ตามที่ระบุไว้ในตำรานะคะ
ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องแบบนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลเยอะเลยนะครับ
ในหนังสือเขาก็น่าจะมีคำเตือนเรื่องนี้อยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มีคำปฏิเสธความรับผิดชอบบอกไว้ชัดเจนเลยค่ะว่า เนื้อหานี้สำหรับผู้ที่มีความรับผิดชอบนะ ไม่ควรถือเป็นคำแนะนำด้านกฎหมายหรือการแพทย์ แล้วผลลัพธ์ทางจิตวิญญาณเนี่ย มันก็เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลมากๆค่ะ
ครับผม งั้นสรุปแล้วจากการที่เราสำรวจเนื้อหากันมาเนี่ย เราได้ภาพรวมของสิ่งที่หนังสือเล่มนี้นำเสนอเกี่ยวกับพระกุเบร่า แล้วก็มนต์ต่างๆ ยังไงบ้างครับ
ค่ะ โดยรวมแล้วหนังสือเล่มนี้ก็จะให้ภาพพระกุเบร่าที่ชัดเจนมาก ในฐานะเทพแห่งความมั่งคั่ง แล้วก็มีการนำเสนอมนต์ต่างๆจำนวนมาก เหมือนเป็นชุดเครื่องมือเฉพาะทางเลยค่ะ
อืม
แต่ละชนิดก็จะมีวิธีปฏิบัติที่ค่อนข้างซับซ้อน ละเอียดแล้วก็ต้องการความมุ่งมั่นสูงมาก ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเสนอในฐานะเป็นกลไกที่จะช่วยแก้ไขปัญหาการเงิน ดึงดูดโชคลาภหรือสร้างความสำเร็จในรูปแบบต่างๆ ตามกรอบความเชื่อที่หนังสือเขาได้รวบรวมมาอธิบายไว้อะนะคะ
ครับ ก็เป็นการสำรวจที่ทำให้เห็นรายละเอียด แล้วก็ความเชื่อที่มันซับซ้อนมากๆ ตามที่ตำราระบุไว้จริง ๆ นะครับ
ค่ะ แล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจให้ลองคิดต่อนะคะ คือการที่หนังสือเล่มนี้รวบรวมมนต์และพิธีกรรมที่มันต้องการความเฉพาะเจาะจงมากๆ แล้วก็ต้องการวินัยสูงมากขนาดนี้เนี่ย มันอาจจะสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อธรรมชาติของโชคชะตา อุปสรรคต่างๆ แล้วก็บทบาทของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ในมุมมองของวัฒนธรรมที่เป็นรากฐานของความเชื่อเหล่านี้ได้ยังไงบ้าง
อืม
อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจให้ลองเก็บไปคิดต่อกันดูได้ค่ะ